が Alright 3 2 1差し込む光、あの日誓った言葉。
เช็คเรตติ้งเรามาเช็คเรตติ้งกันดีกว่านะครับ topic ของเราวันนี้คือเช็คเรตติ้งเสน่ห์ที่คุณมี เรามาดูกันว่าเสน่ห์ของคุณเด็ดขนาดไหนนะเด็ดดวง นึกถึงตัวเองแล้วก็นึกถึงความเด็ดของตัวเองนะ ไม่ว่าจะเป็น ด้านร่างกายกายเนื้อใช่ไหมด้านหน้าตารูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสหุ่นสีผิว นะเสียงการพูดภาษากายของคุณ รวมไปถึงเรื่องของจิตใจก็ด้วยนะครับ เพราะบางคนเสน่ห์อยู่ที่คำพูด เสน่ห์อยู่ที่จิตใจ เสน่ห์อยู่ที่ mindset ทัศนคติภายในที่มันโชว์ออกมาเองผ่านการใช้ชีวิต เสน่ห์เหล่านั้นนะครับ มีอะไรที่เป็นเสน่ห์ที่คุณมีนะครับ เรามาเช็คเรตติ้งกัน หน้าเพื่อนๆจะมีไพ่ทั้งหมด 3 ใบ เป็นตัวแทนของไพ่3กอง ให้เพื่อนๆได้เลือกนะครับ นึกถึงตัวเองนะครับ และนี่คือกองที่ 1 กองเรือนะครับ และนี่คือกองที่ 2 กองม้า ส่วนกองที่3นะครับ นี่คือกองที่3บิชอปครับ 1 2 3 เลือก กองไหนก็กดไปดูคำทำนายตามกองนั้นๆได้เลยนะครับ เช็คเรตติ้งเสน่ห์ที่คุณมี รับชมรับฟังคำทำนายได้เลยนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวกองที่ 1 กองเรือนะครับ topic ก็คือเสน่ห์นะเช็คเรตติ้งเสน่ห์ที่คุณมี เรามาดูกันนะครับว่าอะไรคือเสน่ห์ของคุณไพ่ที่เพื่อนเลือกเป็นไพ่ Seven of Coin นะ7เหรียญนะเอ้ย7เหรียญเป็นลักษณะของแบบ คนที่กำลัง harvest นะกำลังเก็บเกี่ยวนะครับ คงมีอะไรให้เก็บเกี่ยว คุณเป็นคนที่หว่านพืชหวังผลนะทำอะไรแล้วก็นึกถึงผลประโยชน์ คือจะให้มาตำน้ำพริกละลายแม่น้ำทำอะไรโดยไม่เกิดประโยชน์ กับตัวเองกับสังคมอ่ะคุณก็คงไม่ชอบ อย่างน้อยถ้ามันไม่ได้เกิดประโยชน์กับตัวคุณเกิดประโยชน์กับสังคมก็ยังดีนะครับ สิ่งนั้นๆนะครับก็เลยเป็นตัวคุณนะ ช่วงนี้ก็คงเป็นช่วงเก็บเกี่ยวของคุณที่มันจะมีอะไรดีๆ สะท้อนกลับมายังชีวิตของคุณเช่นเดียวกัน นะ นี่คือการเขาเรียกว่านี่คือไพ่ของคุณ เรามาดูกันว่า นะ เช็คเรตติ้งนะเสน่ห์ที่คุณมีขอส่องพลังงานของคุณก่อน อะไรคือพลังงานของคุณนะครับ The Wheel นะครับ Wheel of Fortune ของเรา ราชินีดาบ The Fool นะ สามเหรียญ ลักษณะชาวกองนี้คุณเป็นคนที่มีความสนุกสนานร่าเริงเวลาทำงานก็จริงจังเป๊ะละเอียด แต่เวลาใช้ชีวิตคุณจะมีความแบบตลก มีความคิดสร้างสรรค์ มีความเป็นเด็กผสมอยู่ภายใน ดังนั้นคุณจะเป็นคนที่ดวงดีโชคดี เพราะคุณสมบัติเหล่านี้ สำหรับตัวคุณแล้วมันดึงดูดโชคเข้ามา ใครที่แบบทำงานแล้วแบบจริงจังเป๊ะ แต่ตอนที่ใช้ชีวิตอ่ะยังเป็นเด็กอยู่เสมอๆหน้าคุณจะไม่ค่อยแก่นะ คือถ้าเกิดว่าคุณเครียดทั้งการทำงานทั้งออกมาใช้ชีวิตอะไรเงี้ยคุณก็เครียดอย่างเงี้ยบางทีความเครียดมันทำให้ กายเนื้อของคุณอะสมองคุณมันหลั่งสารคอร์ติซอลนะมันทำให้แก่เร็วแล้วก็กระตุ้นการอักเสบในร่างกายด้วยนะในขณะเดียวกันถ้าคุณแบบว่ามีมุกตลกมีอารมณ์ขันหัวเราะกับความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆของคุณอยู่นอกการงานเป็นคนโก๊ะๆเปิ่นๆบ้างนานๆครั้งมันทำให้คุณเป็นคนที่น่ารักและก็มีหลายมุมหลายมิติแล้วมันดึงดูดโชคลาภมาให้คุณดังนั้นคุณจะเป็นคนที่โชคดีมีความฉลาด แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่งอยู่แล้วในเรื่องของการทำงานเนี่ยอันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลย คนรอบข้างจะอยากมาปรึกษาปัญหาชีวิต ปัญหาส่วนตัวปัญหาความรักรวมไปถึงปัญหาการงานกับคุณหรืออย่างน้อยไม่ได้จะเรียกว่าปรึกษาได้ไหมเรียกว่า brainstorming ดีกว่า แบ่งปันความรู้ แบ่งปันความรู้แลกเปลี่ยนความรู้ว่า brainstorming รวมระดมสมองอะ เช็คเรตติ้งเสน่ห์ที่คุณมีขอส่องพลังงานของความเป็นคุณหน่อยสินะครับ7ไม้นะ Tower นะครับ9ถ้วยส่วนใหญ่เสน่ห์ของคุณคุณไม่ค่อยแสดงออกให้คนอื่นได้เห็นนะ ไม้ ส่วนใหญ่ของคุณน่ะคนอื่นที่มองเห็นคุณเข้ามาเนี่ยคุณจะดุเพราะว่าเขามักจะรู้จักคุณผ่านแง่มุมของการทำงาน แง่มุมของตอนที่คุณกำลังเล่นของตอนที่คุณกำลังมีความสุขของตอนที่คุณกำลัง happy อ่ะคุณไม่ได้แสดงออกมาให้ใครได้เห็นนะ คุณจะเป็นคนที่เก็บ อยู่กับตัวเองดังนั้นน้อยคนที่จะมองเห็นคุณในจุดนี้ แต่มันไม่ได้แปลว่าคุณไม่มีเสน่ห์คุณแค่ไม่ได้เปิดเผยให้คนรอบข้างเขาเห็นเท่านั้นเอง นะ คนรอบข้างอาจจะเห็นคุณเป็นคนหนึ่งคือสู้ชีวิตสองคือผิดก็ว่าไปตามผิดถูกก็ว่าไปตามถูกจริงจังขึงขังหนักแน่นนะคอคนขึงขังใช่ไหม ทอทหารอดทน นะอาชีพของคุณก็เลยจะเป็นอะไรที่ดูแล้วแบบ อาจจะต้องอาศัยภาพลักษณ์แล้วก็หน้าตาเนาะตำรวจทหารศาลเป็นผู้คุมคุกอะไรอย่างเงี้ยมันโซเบบีอ่ะทำตัวโซเบบีอ่ะไม่ได้นะคุณก็เลยต้องจริงจังขึงขังหลายคนก็เลยจะมองเห็นคุณในด้านที่แบบดุตรงขวานผ่าซาก ต้องเป๊ะ นะ แต่คุณมีมุมลับๆนะถ้าเกิดว่าใครได้มารู้จักคุณอย่างที่พี่เข้มบอกเมื่อกี้เนี่ยว่า เห็นมุมน่ารักเห็นมุมความเป็นเด็กเห็นมุมที่คุณสามารถหัวเราะให้กับความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆของตัวเองนะ พะเลิดอะไรนิดๆหน่อยๆก็หัวเราะยิ้มให้ตัวเอง คุณจะเป็นคนที่น่ารัก และ คนอื่นจะตกหลุมรักคุณได้แบบ รวดเร็ว คนอื่นเห็นด้านนี้ของคุณปุ๊บเนี่ยเขาจะเริ่มตกหลุมรักคุณได้รวดเร็วคุณไม่ใช่คนอีโก้สูงอย่างที่เขาคิดเลยตั้งแต่แรก คุณมีความโฉบเฉี่ยวดูแล้วแบบดุ แต่คุณไม่ได้แบบดุแบบไร้เหตุผล คุณมีเหตุผลที่ต้องทำคือคุณอยู่ใน เขาเรียกอะไรอะ ในระบบอะ ระบบมันต้องเป็นอย่างนั้นนะ แต่ตัวคุณยังมีมุมที่น่ารักน่ารักนั่นก็คือนะความจริงจังทำให้คนชอบคุณด้วยเช่นกันนะครับการเป็นคนที่แบบเก็บหอมรอมริบเนาะเป็นคนที่แบบชอบสะสมงานอดิเรกของคุณเนี่ยจะสร้างเสน่ห์ให้คุณโดยเฉพาะในเรื่องของเวลาที่ใครมาคุยกันในเรื่องของนอกเหนือจากเรื่องการงานที่คุณต้องอาศัยความดุดันเขาว่า คุณจะมีความอบอุ่นคุณจะมีความอ่อนโยนเขาจะตกหลุมรักคุณได้ง่ายมากเสน่ห์ของคุณจะอยู่ในมุมนี้แม้ว่าคนอื่นจะไม่ค่อยเห็นแต่ไพ่บอกชัดเจนมากและไพ่พูดแบบหลายๆบรรทัดเนี่ยไพ่พูดตรงกันดังนั้นด้านนี้พอใครมาสัมผัสปุ๊บเขาจะตกหลุมรักคุณด้วยความรวดเร็วจนคลั่งรักได้เลยและช่วงนี้ล่ะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนี้ ราชาถ้วยนะมีใครมาชอบหรือเปล่าราชาไม้สองดาบแล้วก็เดวิล มันจะมีความแบบ <laughs> ทั้งรักทั้งชังอยู่ในตัวงานของคุณอยู่ในเนื้องานของคุณนะครับส่วนใหญ่ผู้ชายจะมาตกหลุมรักคุณเนาะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายเหมือนกันนะถ้าผู้ชายมาเลือกกองนี้ก็จะมีแบบมีคู่แข่งที่แบบบังเอิญแบบทั้งรักทั้งเกลียดอะไรอย่างเงี้ย คุณก็จะเสน่ห์แรงกับเพศเดียวกันนะคุณเป็นผู้ชายมาเลือกกองนี้ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะผู้หญิงก็จะมีแบบมีคู่แข่งอะไรอย่างงี้นะที่เขาดูดุดันที่เขาดูเป็นผู้ชายก็จะตกหลุมรักก็จะชอบคุณด้วยเช่นกัน นะแต่คุณจะชอบหรือไม่ชอบเขาก็ได้นะเพราะในมุมของความเด็ดขาดของการทำงานอย่างเงี้ยมันนำพามาซึ่งเสน่ห์ของคุณด้วย นะครับและนี่ ไพ่ Devil ลักษณะของไพ่ Devil ก็คือแบบหลงอ่ะหมกมุ่นอ่ะ หมกมุ่นแบบหนักๆอ่ะ นะครับ ดังนั้นจะมีคนมาชอบคุณนะจากเรื่องของการทำงานจะอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวคุณอาจจะต้องเอาตัวเองมาวางอยู่บน งานอดิเรกอื่นๆหรือว่า งานอื่นๆด้วยทำไมงั้นเดี๋ยวคนจะเห็นคุณในด้านดุมากเกินไปหน่อย <laughs> ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ของคุณดาวพฤหัสเด่นนะครับดาวยูเรนัสเด่นคุณจะเด่นในเรื่องของแบบเทคโนโลยีอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ นอกจากนี้นะครับ ราศีกรกฎนะโดดเด่นลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ของคุณอาจจะสถิตอยู่ในแถวราศีกรกฎ ดาวพลูโตนะครับโอการ พัฒนาตัวเองการ self-develop นะครับการ transform ชีวิตนะแล้วก็ภพที่12นะครับมีมุมความลับ ที่เสน่ห์ของคุณเนี่ยแอบหลบซ่อนอยู่ นะมีแน่นอนนะครับแล้วก็ดูเป็นคนลึกลับด้วยน่าค้นหา เจอกันท้ายคลิปนะเพื่อนๆนะสวัสดีด้วยครับ สวัสดีชาวกองที่2กองม้าของเรา topic ของเราวันนี้ก็คือเช็คเรตติ้งเสน่ห์ที่คุณมีเรามาดูกันนะครับถึงเสน่ห์ของคุณนะครับด้านดีๆของคุณอะไรที่เป็นเสน่ห์ ไพ่ที่เพื่อนเลือกนะเป็นไพ่ Devil นะครับชาวกองนี้พี่เข้มมั่นใจว่าตัวคุณมีเสน่ห์คุณมีรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่คุณดึงดูดนะไม่ว่าจะเป็นหุ่นสีผิวอะไรก็ตามนะครับรูปร่างหน้าตากายเนื้อของคุณสีผิวของคุณไม่ว่ามันจะเป็นแบบไหนไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ชอบมันจะมีกลุ่มตลาดที่มีคนคลั่งไคล้ คุณอยู่แน่นอน มันจะดึงดูดคนเข้ามาให้รักคุณชอบคุณแน่นอนดังนั้นเรื่องของกายเนื้ออะไรของคุณเนี่ยมันผ่านแน่นอนนะครับพี่เข้มมั่นใจว่ามันผ่านแน่นอนรวมไปถึง เรื่องของเขาเรียกว่ารูปลักษณ์ภายใน นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณใช้ ด้านดีๆเหล่านี้ให้เป็นประโยชน์ นะกระตุ้นให้คนอื่นเกิดผัสสะนะในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสให้เขาอยากคือเราไม่ได้แบบไปให้อะไรเขาในเชิง18บวกมากแต่เราแบบเหมือน เข้าไปทอดสะพานอะเปิดโอกาสอะแบบว่าเอ้ยคุยได้นะอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เขาเนี่ยติดเราได้ง่ายมากขึ้นนะเพราะยังไงซะชาวกองนี้เนี่ยมีเสน่ห์อยู่แล้วจนทำให้คนมาชอบคุณน่ะจึงมีหลากหลายมันก็จะมีคนที่แอบชอบอยู่ห่างๆแล้วไม่กล้าเข้ามานะคนดีๆหน่อยก็จะแบบกลัวๆเนาะคนที่แบบไม่ค่อยกล้า รวมไปถึงคนที่ เป็นพวกเสือๆแบบมีคู่มีเจ้าของอยู่แล้วก็เบรกแตกมาหาคุณเช่นเดียวกันเพราะไพ่เดวิลดึงดูดคนมาทุกแบบ เพราะคุณกระตุ้นรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเขาได้ดีจะต้องมีคนมาเบรกแตกมาชอบคุณน่ะ <laughs> แน่นอนขอดูพลังงานของคุณหน่อยสิ7เหรียญครับ7ถ้วยมีเลข7 2ใบด้วยนะเดวิลนะชาวกองนี้ดวงดีดวงดี แล้วก็5เหรียญนะครับคือชาวกองนี้ถ้าเกิดว่าใครแบบมีความยากจนนะหรือว่าเกิดมาแล้วรู้สึกว่าเราลำบากขาดแคลนเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวทัศนคติตรงนี้นะครับคุณไม่ต้องกลัวว่าคุณจะลำบากขาดแคลนไม่ว่าจะเป็นขาดแคลนความรัก ขาดแคลนการเงิน ขาดแคลนอะไรก็ตามคุณพยายามสลัด ความคิดหรือ mindset เหล่านี้ออกไป แล้วไปโฟกัสด้านอื่นๆสิ่งที่คุณทำได้เริ่มต้นจากสิ่งที่คุณทำได้สิ่งที่ โลกใบนี้อนุญาตให้คุณทำแต่คุณไม่เคยอนุญาตให้ตัวเองทำมาก่อน คุณจะเป็นคนที่แบบลงทุนลงแรงอะไรแล้วได้ผลได้ประโยชน์นะ คุณจะมีเงินเก็บมีเงินใช้ นะอะไรที่คุณ manifest เนี่ยคุณก็จะได้รับผลลัพธ์ตามนั้นคุณก็จะได้รับผลลัพธ์ที่ดี นะเมื่อคุณคิด manifest เมื่อคุณทำ นะคุณลงมือนะครับมันก็จะได้ผลที่ดี นะทีนี้ มันมีไพ่ The Wheel ด้วยนะตัวคุณก็ฉลาดแล้วก็โชคดี แต่ต้องระวังนิดนึงเพราะชาวกองนี้เวลาโชคดีนิดนึงเนี่ยพยายามอย่าเอาตัวเองไปอยู่ในวงการของการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายเพราะเดี๋ยวคุณจะกลายเป็นคนที่แบบไหลไปตาม ทางโลกอ่ะคือมนุษย์ทุกคนไม่ได้แบบเกิดมาแล้วเข้าสู่วงการสปิริชวลได้เลยทุกคนจะมีพิมพ์เขียวมีอะไรอยู่แล้ว มันเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์อ่ะแล้วคุณก็จะไหลลงต่ำ ไม่ใช่คุณนะทุกคนก็จะไหลลงต่ำ ดังนั้น เรื่องของทางโลกที่มันให้คุณมาเนี่ย เรียกว่า คุณจะมี ดวงเรื่องเสี่ยงโชคโดยเฉพาะในช่วงนี้ นะครับแต่อย่าเพิ่งไหลไปตามมันนะเพราะว่าคุณต้องใช้ด้านดีๆ นะคุณต้องเขาเรียกว่าอะไรต้องเข้าสู่วงการ spiritual ในช่วงนี้ก็จะเป็นอะไรที่เหมาะ เพราะถ้าไม่งั้นเดี๋ยวคุณจะแบบขึ้นขึ้นลงลงไปเรื่อยๆ แต่คุณดวงดีนะพอเวลาที่คุณ manifest อะไรเนี่ยมันจะได้ผลจะสำเร็จ นะครับ ก็มี2สายให้เลือกแต่พี่เข้มอยากให้คุณเลือกสาย spiritual มากกว่า และอะไรคือเรตติ้งที่คุณมีล่ะ ดูซิ โอ้มี Devil อีกแล้ว เนี่ยชาวกองนี้ชอบไปดึงดูดคนที่แบบว่า มีเจ้าของอยู่แล้วว่าเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยคุณไม่ต้องแบบไปน้อยเนื้อต่ำใจนะว่าเอ๊ะทำไมดวงฉันเจอแต่คนแบบนี้โดยเฉพาะผู้หญิงที่เลือกกองนี้ทำไมฉันดวงเจอแต่ผู้ชาย มีคู่แล้วมาชอบ นะครับ การที่มีคนที่มีคู่แล้วมีคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วเนี่ยแล้วบางคนเนี่ยมาจีบเรา เฉยๆนะแต่เมียมันนะไม่ได้มาดุผู้ชายนะมันมาดุเราอีกนะ ลากเรื่องลากปัญหามาให้เราเนี่ย เรื่องราวเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อเสียดแทงคุณให้คุณไปคิดในเชิงลบว่าฉันไม่คู่ควรความรักมีแต่คนไม่ดีมาหาฉันและคุณไป affirmation จิตของคุณอย่างนั้น นะเพราะอย่างที่บอกว่าคุณอะ manifest ได้ ดังนั้นคุณต้องระวังเรื่องการ manifest ของคุณ ให้มันไม่ได้ไปทางนั้นน่ะมันไม่ได้ไปในเชิงแบบทางโลกอะแต่คุณต้อง manifest ว่า มันมีคนมาชอบเราแปลว่าเรามีเสน่ห์ถ้าเรามีเสน่ห์เราก็ไปจีบคนดีๆก็ได้ นะก็ทำจิตของเราให้มันคุ้นชินกับคนดีๆเพราะพวกเสืออะไรเนี่ยจะเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยเยอะมากและพวกเสือพวกนี้มันมีเขี้ยวเล็บมันก็เลยรู้ว่าตำแหน่ง ของจิตใจของคุณอยู่ตรงไหนแล้วเวลามันแบบ มันโจมตีคุณอ่ะมันก็จะเข้าทุกฮิต มันก็จะโดนจุดตายทุกดอกนะครับก็ต้องระวังนิดนึงในเรื่องของแบบการมีความสัมพันธ์ที่เร็วเกินไปเพราะการที่คุณเดินเข้าไปในสังคมอ่ะคนอื่นจะมองเห็นหน้าคุณรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสของคุณใช่ไหม เขาจะเข้ามาเลยนะเขาจะพุ่งกันเข้ามานะครับ ดังนั้นเรตติ้งเสน่ห์ของคุณเนี่ยพี่เข้มให้มี100ให้100นะไม่ได้เป็นห่วงเรื่องเสน่ห์เลย บางคนบอกเอ๊ะทำไมฉันมีแต่คนแบบนี้เข้ามานะมันเป็นเพราะว่า จักรวาลต้องการจะบอกว่าคุณมีเสน่ห์แต่ว่าคุณจะใช้เสน่ห์ของคุณไปในทิศทางไหนอันนี้สิทธิ์ของคุณ นะคุณจะไปต่อกับความรักที่แบบทางโลกกำหนดมาก็ได้คือความรักที่แบบคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วมาลายล้อมรอบตัวคุณคุณจะเลือกคนเหล่านั้นก็ได้หรือคุณจะแหวก นะแหวกฝูงชนถอยถอยนะ move move แหวกคนพวกนั้นแล้วก็ พาตัวเองไปพบเจอคนที่ดีๆอ่ะและใช้เสน่ห์ของคุณกระตุ้นเขา ก็ได้ นี่ทางเลือกของคุณเลยนะ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณในช่วงนี้ล่ะ เสน่ห์เนี่ยไม่ห่วงนะห่วงทัศนคติหรือเปล่าเพราะบางคนมีเสน่ห์แต่ว่า ตอกย้ำจิตตัวเองไปในทางที่ผิดๆนะตอกย้ำจิตไปในทางความขาดฉันคงมีแต่คนแบบนี้แหละมาชอบ ฉันคงไม่ดีพอที่จะมีความรักดีๆได้นะก็เลยแบบ เจอเสือเจอจระเข้อะไรไป ใช่ไหม ทีนี้เรามาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นในช่วงนี้ช่วงนี้จะมีคนเข้ามาในชีวิตของคุณเข้ามาจีบเข้ามาหยอดเข้ามาปรึกษานะครับแล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะมาทำเหมือนกับว่าตัวเองแบบพึ่งได้ด้วยนะแต่ว่ากำแพงสูง ก็เลยจะทำให้คุณแบบเจอคนเลี้ยงไข้ว่างเหอะก็จะคาราคาซังนะครับแต่อย่างที่พี่เข้มบอกว่าคุณก็ใช้เสน่ห์ของคุณให้เป็นประโยชน์ นะราศีมังกรของคุณเนี่ยเด่นมากนะครับ นะเสน่ห์ของคุณแรงมากนะครับราศีตุลก็โดดเด่นเช่นเดียวกันนะดาว เนปจูน ดาวเนปจูนเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของแบบจิตวิทยา เรื่องของจิตวิทยาเรื่องของแบบอารมณ์สุนทรีอะไรอย่างนี้นะภพที่3ภพสหัชชะการเป็นเพื่อนคุณกระตุ้นความเป็นเพื่อนได้เวลาที่แบบใครเข้ามาในชีวิตคุณนะคุณพยายามดูเขาในฐานะที่เขาเป็นเพื่อนก่อนแล้วก็ดูเขาว่าเขาดีหรือเปล่าก่อนที่จะไปตกลงปรงใจไปรักอะไรกับเขาเนาะแล้วก็ตรงเนี้ยเสน่ห์ของคุณมีแน่นอน เพียงแต่ว่าพวกเสือมันมีเขี้ยวเล็บมันก็เลยกล้าเข้ามาลายล้อมรอบตัวคุณแต่คนดีๆเนี่ยเขาอาจจะไม่ค่อยกล้าเข้ามาเท่าไหร่ ดังนั้น เราก็ใช้เสน่ห์ของคุณเนี่ยเดินไปหาคนดีๆเจอกันท้ายคลิปนะเพื่อนๆนะสวัสดีด้วยครับขอบคุณมากนะครับ สวัสดีชาวกองที่3กองบิชอปนะครับเช็คเรตติ้งเสน่ห์ที่คุณมีเรามาดูกันนะครับว่าอะไรคือเสน่ห์ของคุณนะครับด้านดีๆของคุณความงามของคุณใช่ไหมภายนอกภายในนะความงามที่ออกมาจากใจจากจิตวิญญาณก็ได้นะ ไพ่ที่เพื่อนๆเลือกเป็นไพ่ Page of Wands นะครับเด็กถือไม้ลักษณะชาวกองนี้เนี่ยคุณเป็นคนที่ชอบตั้งสมมติฐานนะครับมีความอยากรู้อยากเห็นเป็นนักสำรวจนะครับอาจจะชอบในการสำรวจสิ่งใดๆก็ตามนะชีวิตรอบตัวทำให้คุณเนี่ยเป็นคนที่ชอบเก็บเกี่ยวความรู้เข้ามาไว้กับตัวนะครับความรู้ความคิดความสามารถความรู้ตรงนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นวิชาเรียนอะไรหนักๆก็ได้นะเป็นความรู้ในการใช้ชีวิตก็ได้เหมือนกันนะครับเป็นสิ่งที่คุณมี passion สิ่งที่คุณสนใจไม่ว่าสิ่งนั้นมันจะดูเล็กน้อยแค่เพียงไหนก็ตามนะครับ มันจะเป็นส่วนประกอบ เป็นงานอดิเรกอะที่มันเป็นส่วนประกอบในชีวิตคุณอะนั่นก็ทำให้ชีวิตคุณดูและแบบมีความหมายและมันก็จะทำให้คนอื่นเนี่ยปลื้มคุณด้วยในจุดนั้นๆเนี่ย ก็เป็นด้านดีของคุณนะเรามาดูกัน นะอะไรที่เป็นพลังงานของคุณ ขอส่องพลังงานของคุณหน่อยนะ สี่ไม้8ดาบราชินีดาบแล้วก็ไฮโลแฟนต์ ชาวกองนี้เนี่ยมักจะอยู่กับความคิดมักจะอยู่กับการเรียนมักจะอยู่กับแบบการศึกษาอะไรแบบนี้มากกว่าการที่จะไปเจอหรือว่าพบปะผู้คนนะเพราะพี่เข้มเห็นว่า ถ้าดูตามไพ่อ่ะเพื่อนๆมีการตีกรอบให้กับชีวิตของตัวเองอะพอสมควร บางคนเนี่ยจะมีการตีกรอบให้กับชีวิตตัวเองมีการ เหมือน เขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนแบบไม่ได้ เอาตัวเองไปเป็นที่รู้จักอะ เหมือนชีวิตของเราอะเรามั่นใจว่าชีวิตที่มีค่านี้อาจจะต้องทำงานอาจจะต้องจริงจังกับการเรียนความรู้อะไรพวกนี้ใช่ไหมต้องระวังนิดนึงนะเพราะว่าการเข้าสังคมเนี่ยมันทำให้คุณมีเสน่ห์มากขึ้นถ้าคุณอยากจะมีเสน่ห์ในสายตาของคนอื่นๆบางทีคุณอาจจะต้องเดินออกจากกำแพงที่สูงนะเพราะว่ามนุษย์โดยปกติอ่ะมันจะไม่มีใครแบบโอ๊ยพังกำแพงเข้ามามันมีแต่คนที่ไม่ดีนึกออกไหม คุณนะมีความจริงจังแล้วก็ทำงานได้เป็นชิ้นเป็นอัน จริงจังอาจจะดุด้วยเวลาทำงานเนี่ยบางทีจะมีความดุนะครับเป็นที่พึ่งเป็นร่มโพล่มไทรให้กับคนรอบข้าง นะตัวคุณก็จะเป็นเสาหลัก นะจะเป็นเสาหลักทำงานเก่งเด็ดเดี่ยวฉะฉาน นะครับเด็ดเดี่ยวฉะฉานเป็นคนตรง นะพูดจาบางทีแบบตรงขวานผ่าซากอะไรอย่างนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับ รักครอบครัวอบอุ่นอันนี้คือด้านดีของคุณนะครับรักครอบครัวอบอุ่น เป็นคนที่รักครอบครัวและอบอุ่นมากนะใครที่อยู่ไกลๆลูกน้องอย่างเงี้ยคุณจะอบอ้อมอารีคุณจะดูแลดีคุณจะจริงจัง แต่ กับคนที่แบบทำงานอย่างเงี้ยคุณจะแบบ จะเหมือน มีความ เคี่ยวนิดนึงในการทำงานนะครับงานต้องเป๊ะอ่ะมีความละเอียดละเอียดอ่อนนะเป็นคนละเอียดนะครับ แล้วเช็คเรตติ้งเสน่ห์ของคุณล่ะ นี่ราชาถ้วยนะครับเป็นผู้ใหญ่ใจดีเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงที่มีความรู้นะเป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายที่แบบสุขุมใจดีนะครับทำงานเก่งนะ ราชาถ้วยราชินีไม้10ไม้แล้วก็4ถ้วยแต่คุณนะมักจะไม่ค่อยเอาตัวเองไปเป็นที่รู้จัก นะคนอื่นก็เลยจะมองคุณไปในเชิงแบบเคารพเห็นเป็นรุ่นพี่เห็นเป็นพ่อเป็นแม่อย่างเงี้ยมากกว่าที่จะเป็นคนรักเป็นแฟนนะครับ อาจจะต้องระวังนิดนึงถ้าเกิดว่าคุณไปปิ๊งรักใครบางคนเข้าคุณอาจจะต้องหงายมุมอื่นที่คุณไม่เคยคาดคิดมาก่อนแง่มุมของความเป็นเด็กแง่มุมของ การเป็น อะไรเป็นนักสำรวจเป็นคนที่อยากรู้อยากเห็นตลอดเวลาเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้วอย่างเงี้ยคนจะชอบคุณในด้านนั้น นะครับแต่โดยส่วนมากเขาจะเห็นคุณว่าอุ้ยคุณวันๆคุณก็แบบ ทำงาน วันๆคุณก็จริงจังเรื่องงานนะวันๆคุณก็จะหาเงินทำงานอย่างเงี้ยเขาก็เลยอาจจะยังไม่ได้มองเห็นคุณในมุมของความมีเสน่ห์ เท่าไหร่แต่จะมองว่าคุณเป็นคนที่แบบเก่งทำงานเอางานเอาการมากกว่า แล้วก็จะมาในรูปแบบของความเคารพรักแบบเคารพอ่ะจะไม่ใช่รักแบบชู้สาวอะไรเงี้ย จะเคารพแบบเป็นพ่อเป็นแม่ เป็นพี่สาวเป็นพี่ชายเป็นเจ้านาย นะเป็นลูกน้องอย่างเงี้ยได้นะครับ นะคุณก็จะจริงจังมาก แล้วมีอะไรที่ทำให้เสน่ห์ของเราเนี่ยออกมาจากภายในบ้างนะ นี่ไพ่ The Star นะครับการเป็นคนง่ายๆการเป็นคนผ่อนคลาย นะนี่คุณสามารถมีเสน่ห์นะคุณดึงเสน่ห์ของคุณออกมาได้ บางครั้งการงานของคุณอ่ะมันจะค่อนข้างบีบรัดตัวมันจะค่อนข้างบังคับให้คุณเนี่ยต้อง ทำงานอย่างขึงขัง บังคับให้คุณต้อง เป็นร่มโพล่มไทรให้คนอื่น บังคับให้คุณต้องเป็นคนที่จริงจังกับการงานเป็นคนที่หนักแน่นมีความมั่นคง นะพูดแบบเล่นหยอกอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้แต่คุณอย่าลืมว่าอีกมุมนึงที่เป็นมุมลับๆของคุณอ่ะคุณยังมีความเป็นเด็กคุณยังมีความขี้เล่น คุณยังเป็นคนที่มีอิสระในชีวิตเป็นของตัวเอง คุณให้อิสระกับตัวเองให้อิสระที่เป็นชีวิตของตัวเองความเซ็กซี่ขี้เล่นตรงนี้เองจะทำให้คุณมีเสน่ห์โดยเฉพาะไม่ว่าผู้ชายหรือผู้หญิงมาเลือกกองนี้เสน่ห์แบบ feminine เสน่ห์แบบ feminine นะครับถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยคุณทำให้หน้าหวานลงนิดนึง มีความอ่อนหวานลงนิดนึงนะ แบบผู้ชายบางคนบอกว่าพี่เข้มมาบอกให้ผมอ่อนหวานได้ยังไงนะ เป็นชายทั้งแท่งแล้วเนี่ยนะไม่ใช่เพศที่สามนะ ความ ใส่ความเป็น feminine energy ลงไปในความเป็นชายของคุณเนี่ยไม่ได้แปลว่าให้คุณต้องกลายเป็น LGBTQ อย่างนั้นไม่ใช่นะแต่ว่าบางครั้งผู้หญิงเขาก็อยากได้คนที่แบบมีความเอาใจใส่มีความดูแล แล้วก็การประทินโฉมประทินผิวดูแลหน้าตา การ skincare อย่างเงี้ยมันทำให้คุณมีเสน่ห์ นะรู้แล้วความจริงจังความหนักแน่นมันทำให้คุณมีเสน่ห์แต่คุณต้องเขาเรียกว่าอะไรหยินหยางอ่ะมันต้องสมดุลนะครับส่วนผู้หญิงที่มาเลือกกองนี้ คุณจะมีความจริงจังในการงานเนี่ยอาจ จะดูแบบเยอะเยอะไปนิดนึงอะไรอย่างนี้เนาะคุณสามารถใช้ความเป็นผู้หญิงของคุณเนี่ยดึงออกมาได้ก็คือความน่ารักความเป็นคนขี้อ้อนเสียงสองอ่ะเคยทำปะ มันเป็นเสน่ห์ของคุณนะคุณดึงมาใช้เมื่อไหร่ก็ได้นะแต่ว่าคุณก็ไม่ใช่ดึงมาใช้กับลูกน้องที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยเพราะพี่เข้มรู้ว่าคุณอาจจะกลัวลูกน้องไม่เคารพ คุณก็ใช้มันในมุมแบบคุณต้องฝึกใช้ด้วยนะฝึกใช้ในสนามของความรัก ในสนามของความเป็นเพื่อนในคนในวัยในกลุ่มเดียวกันในกลุ่มอื่นๆที่มันไม่ใช่มุมการงาน นะถ้าไม่งั้นคุณจะดูเครียดเกินแล้วคนอื่นเขาจะมองแบบ เสน่ห์คุณมีอยู่แล้วแต่เขาจะมองว่าแบบเอ๊ะถ้าเข้ามาเนี่ยเข้ามาแล้วไม่ แบบไม่คุยเรื่องงาน แล้วจะโดนด่าปะวะ เนี่ยยิ่งเป็นคนจริงจังอยู่ด้วยเนี่ยคนเนี้ยเนี่ยนะเขาก็จะไม่กล้าเข้ามาใช่ไหมดังนั้นมุมเซ็กซี่ขี้เล่นแบบผู้หญิงอะ feminine energy อะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงคุณเพิ่มให้ชีวิตคุณได้และเสน่ห์ของคุณมันจะออกมาอย่างล้นหลาม แบบที่คุณไม่เคยคาดคิดว่า ว่าจะมีคนมาคลั่งเราได้ขนาดนี้นะครับนี่เป็นจุดดีจุดเด่นของคุณดึงมันออกมาใช้ได้เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณต้องการนะ พฤษภของคุณนะค่อนข้างโดดเด่น ดังนั้นผู้หญิงถ้าเกิดว่าคุณโครงร่างใหญ่คุณไม่ต้องตกใจ นะครับมีคนชอบคุณแน่ๆอย่าไปโฟกัสว่าโครงร่างใหญ่อันนี้จะมีคนรักคนชอบอะไรไหมนะครับเพราะว่าคุณทำมาดีนะครับบางทีเนี่ย เซาโนดนะครับไอชาติภพที่แล้วอะไรเงี้ยจะหนุนส่งมานะครับ การเป็นคนกล้ามีความสามารถ นะราศีสิงห์เนี่ยค่อนข้างจะโดดเด่นในดวงชะตาในดาวของคุณนะครับนะภพที่8ภพของการ transform มรณะจริงจังอะไรอย่างงี้นะอาจจะอยู่ในงานที่จริงจังนะ โอเคครบถ้วนเจอกันท้ายคลิปนะเพื่อนๆนะสวัสดีด้วยครับ สวัสดีชาวท้ายคลิปทุกท่านนะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่ใต้กองของเรากันในวันนี้นะดูซิว่าเพื่อนๆได้อะไรนะ2ถ้วย ใครที่ถูกปกคลิปวันนี้ดึงดูดเข้ามาเช็คเรตติ้งเสน่ห์ที่คุณมีทุกคุณมีเสน่ห์พี่เข้มมั่นใจเพียงแต่ว่า เราสามารถเพิ่มเสน่ห์ตรงนั้นให้คนอื่นสัมผัส บางคนน่ะเป็นคนมีของพี่เข้มคุยด้วยแล้วก็รู้สึกได้คนมีของคือไม่ใช่แบบเป็นของแบบ <laughs> ไอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรอย่างนี้นะไม่ใช่เป็นอย่างนั้นแต่ว่าคนมีของหมายถึงว่ามีดีอยู่ภายในแต่ไม่ได้ดึงออกมา คนบางคนสวยแต่ว่าไม่แต่งหน้า คนบางคน มีคำพูดที่แบบน่ารักหยิกแกมหยอกแต่ว่าจิตใจเต็มไปด้วยความกลัวกลัวโดนทอดทิ้งอะไรเงี้ยเวลาไปอยู่กับผู้ชายก็เลยแบบไปเผลอไปดุผู้ชายอะไรเงี้ยก็มีนะ หรือว่าบางคนเนี่ย มีเสน่ห์แต่เพียงแต่เสน่ห์ของเรามันทำงานแบบ รุนแรง นะเราเก่งเรื่องทางโลกอยู่แล้วกายเนื้ออะไรเรามันให้ ก็เลยมีคนเข้ามาชอบเราเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะพวกเสือ นะ มันมีจริงนะพอพวกเสือเข้ามาเนี่ยมันก็ ทำให้เราแบบ รู้สึกว่าทำไมมีแต่คนมีเจ้าของมาชอบเราทำไมมีแต่พวกเสือพวกตะเข้มาชอบเรา เป็นเพราะเรา สร้างเวรสร้างกรรมหรือเปล่าโดยที่เราไม่ได้มองเลยว่าเอ้ยนั่นมันเป็นเสน่ห์ของเรานะ มันก็เลยดึงคนพวกนี้เข้ามาเพียงแต่ว่าคนดีๆเขาก็ไม่ค่อยกล้าออก action เท่าไหร่ นะแต่เราจะรอให้ฝ่ายออก action อะไรเงี้ยมันก็ เหมือนทัศนคติบางอย่างที่มันแบบ กบหลุมฝังอะ <laughs> แต่จริงๆทุกคนมีเสน่ห์แต่ดึงมันออกมาใช้เถอะตรงนี้ไพ่ใต้กองก็เลยบอกว่าเป็นเรื่องของการเชื่อมต่อการพูดคุย นะถ้าคุณรู้สึกว่าตัวคุณไม่มีเสน่ห์ลองไปคุยกับคนนั้นคนนี้คนรอบข้างดู นะไปคุยเรื่องอื่นๆนะไม่ใช่ไปคุยว่าแบบฉันมีเสน่ห์หรือเปล่าอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะคุยเรื่องอะไรก็ได้ที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นคุณที่คุณได้ทำงานอดิเรกได้ ได้ให้อีกฝ่ายหนึ่งโชว์ของก็ได้หรือให้ตัวคุณได้โชว์ของก็ได้ ต่างคนต่างผลัดกันโชว์ของอย่างเงี้ย ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆคุณก็จะรู้จักเพื่อนต่อเพื่อนมี connection แล้วก็จะมีคนมารักคุณในที่สุดนะอันนี้พี่เข้มยังไงก็มั่นใจเพราะมันคือเขาเรียกอะไรมันคือเป็นแบบเป็นเส้นทาง ของการมีเสน่ห์อยู่แล้วนะ แต่ละกองก็จะมีเสน่ห์แบบแตกต่างกันโอ้โหบางคนนี่มีเสน่ห์ชัดเจนมากบางคนมีเสน่ห์ดีนะแต่หลบซ่อนอะไรอย่างเงี้ยนะเรามา clean พลังงานกัน การดูดวงแบบ Pick a Card เป็น general reading นะครับคำทำนายที่ได้จึงอาจจะตรงกับเราแค่เพียงบางแถวบางใบบางบรรทัด หรือว่าไม่ตรงเลยมันเกิดขึ้นได้ดังนั้นรับไปแต่คำทำนายที่ดีๆอะไรที่ไม่ดีไม่ต้องรับไป เพื่อนๆสามารถ Subscribe และแชร์ได้นะครับเพื่อ support เป็นกำลังใจให้กันและกันอย่าลืมกด Subscribe และแชร์เลือกกองไหนอย่าลืมบอกพี่เข้มด้วยนะครับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิกช่องก็สามารถ support ช่องได้การดูดวงหลังไมค์ก็เช่นกันมีค่าครูเล็กน้อยโดยเฉพาะการสมัครสมาชิกช่องในระดับเวิร์กช็อปห้องเวิร์กช็อปของเรานะครับจะมีคลิปเวิร์กช็อปนะเพื่อนๆสามารถฟังซ้ำๆได้เลยคลิปเดิมๆอ่ะแต่ว่ามันจะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ย clean พลังลบที่ติดมาตั้งแต่วัยเด็ก นะ clean มันออกไปให้หมดนะครับ นะ ฟังซ้ำได้เลยนะครับวันละครั้งอะไรอย่างเงี้ย2 วันครั้งก็ยังดีนะมันจะช่วยชีวิตเพื่อนๆได้เยอะมากและพี่เข้มเองก็เป็นหนึ่งในคนที่ใช้วิธีนี้แล้วก็หลุดพ้นออกมาจากโลกเดิมๆออกมาจากระบบเดิมๆออกมาจากพิมพ์เขียวเดิมๆที่เคยยึดถือไว้ นะเราสามารถปล่อยมันไปได้โดยที่ มันเป็นความสบายใจของเราด้วยอ่ะแล้วก็ดึงดูดแต่คนดีๆเข้ามานะครับ ก็เลยวิธีนี้ก็เป็นหนึ่งในวิธีที่นำเสนอแต่จริงๆก็ยังมีวิธีอื่นๆอีกด้วยนะครับ อ่ะแต่ไม่เป็นไร วันนี้เอาเท่านี้ก่อนเจอกันใหม่ในคลิปอื่นๆของช่องนะครับสวัสดีด้วยครับ